โนบิตะ
โดเรมอน พิมพ์ผี
ฮะ
ไอพีกินเลือดเฮียเห็นแล้วแม่งลุกขึ้นมาแม่งกินเลือดเลย
อ่าฮะ
อืมกินเลือดเลย
พวกมึงตายแน่
เฮ้ยน่ะแม็กซี่แม็กซิม แม็กซี่ไม่ใช่ผีแล้วหนึ่ง
กูเป็นผีว่ะ กูเป็นผีว่ะ
อันนี้เป็นผีเหรอไอ้ดี
เป็นผี
ฮะ ใช่ใช่กวนผี ก็เหี้ยละมันมันจะมีใครบอกว่าว่าแบบตัวเองมันอะไร
นีน่าเป็นนีน่าเป็น
อะไรวะ
โอ้โหนีน่าเป็น
มาบดนี้มันมาบดนี้มันเป็นมาบดมาบดมาดิไอ้
นีน่ากับ
ไอพิมพ์
ไอ้แก่
มันบอก
ลิซ่ามั้ง
เป็นวะเนี่ย
มันบอกมันบอกนีน่า
ไอ้แก่
จริงเหรอ
เป็นมันบอกนีน่าเป็น
ไอ้แก่กินเลือดต่อหน้าเลย
นีน่ากับลิซ่าพ่อนี
ไอ้แก่
ไอ้แก่มันกินเลือดต่อหน้าเลยโหวตมันดิโหวตมันดิโหวตมันกดกดแทงให้โดนกดแทงให้โดน
โหวตมาดิโหวตมาดิโหวตมันกดกดแทงให้โดนกดแทงให้โดน
โอ้โหมั่วอีกแล้วอ่ะ
เลือด
แทงละแทงละ
เลือด
มันหายเลือด
เล่นแล้ว
แทงละแทงละ
มาโหวตดิคนนึงโหวตดิโหวตดิ
มั่ว
โหวตสวย
กด
มีแต่คนตอแหล
เออเนี่ยเลือดมันหายไปเห็นปะ
ไม่เล่นแล้วบ๊ายบาย
เฮ้ย เมื่อกี้มันบอกนีน่าเป็นว่ะนีน่าคือไอพีอ่ะ
เอ้ามันใส่ร้ายไงก็มันกินเลือดต่อหน้า
จริงนะว่า
เอ้า เออเดี๋ยวมากับเตอร์
ใช่เหรอ มึงมึงเป็นกันสองคนหรือเปล่าเถอะเอาง่าย
เอ้า คือแค่อยู่ด้วยกันก็
เอ้ยมึงหลอกมึงหลอกให้ตายใจไอ้สัส
คือแค่อยู่ด้วยกันก็ถือว่าเป็น
หลอกให้ตายใจอ่ะ หลอกให้พวกกูตายใจมัน
อ้าว
เด็กไม่ดี
ก็ก็อยู่ด้วยกันถือว่าต้องเป็นเลยเหรอวะใครเริ่มไม่เต็มมือเก็บเลือดได้นะ
เลือดที่เป็นถุงมานะ
เริ่มเป็นกล่องดิถือว่าถุงยาบาลรู้จักปะ ไออยากเซลฟี่เปล่า
ไอพีไปไกลๆกูเลยพีมึงกินถุงเลือดไปใช่ไหมถุงหนึ่ง
ก็บอกก็ไอ้นั่นกินไงตะแก่อะ
เอ้ยอะไรพีมึงมึงยิงกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ได้ยิงคนละตัวได้เออ
ตัดเลยเฮีย ตัดเลย
อะไร
ไอ้เฮียลีโอ
ต้นเป็นผีเหรอ
ทำไมเรียวไปไร
ไอ้ต้นเป็นผีไอ้ต้นเป็นผีไอพีกูยังไม่ทำอะไรเลย
ไม่เมื่อกี้กูวิ่งตามหลังลีโอมาเมื่อกี้วิ่งตามหลังลีโอมาใช่ไหม
แต่กูไม่ได้กินเลือดไอพีชุบกูมึงเชื่อกู
ลีโอมันแดกเลือดต่อหน้ากูเลยแต่มันหายไปจากหน้ากูเลยเมื่อกี้
กูไม่ได้กินเลือดกูสาบานได้
แล้วทำไมกูวิ่งตามมึงออกมาแล้วเลือดมันหายอ่ะ
ก็มึงกินไปไง
เหรอกูกินเหรอ
ก็มึงกินไปไงต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินเหรอกูกินเหรอ
กลับมาเลือดก็หายไปแล้วไอ้เหี้ยต้นมึงเป็น
วิ่ง
กูกินเหรอกูวิ่งตามหลังมาเลย
วิ่งตามว่ะ
ก็วิ่งตามมึงวิ่งตามกูมาไงกูไม่ได้กินไงกูจะกินถ้าถ้ากูเป็นผีจริงกูรู้ว่ามึงมึงตามมากูจะกินเลือดโชว์มึงทำ
ไม่ไม่ไม่คือมึงมึงมึงมองไม่เห็นกูเว้ยกูแอบมึงอยู่
แสดงว่ามึง เออไม่ใช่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 มึงเป็นมึงเป็น
เออ เออกูเป็นเออกูเป็นกูเป็น
สแกนป่ะสแกนป่ะสแกนป่ะ
ก็มาดิก็สแกนดิก็สแกนดิสแกนดิ
เออสแกนมาล่ะ
เออได้ได้
สแกนกูดิ เอ้า
ไอ้ยพี่ขอยืมปืนสแกนหน่อยใครมีปืนสแกนมั้ง
มันไม่มีลอง
เจ็บไอ้จักเกต
หมดสอง
เออใครใครมีปืนอ่ะ
มันแบบนี้ยังไม่มีแบบนี้ยังไม่มีมันต้องมันต้องเฟสสอง
เออกูลืมไปนี่ว่ะ
ใครยังไม่ใส่ฟิวอ่ะใครอมฟิวเว้ยใครอมฟิว
มีสอง กูไม่ได้เอาแล้ว
ไอรีอมฟิวอ่ะไอรี
ไอรีอมฟิวไอ้นี่
อมฟิลอะไรกูยังไม่ได้หยิบฟิลสักอันหนึ่งเลย
ไอรีโออมฟิวไว้แบบ
เนี่ยกู active lever แล้วเนี่ย
ไหนใครฟิว
ไอ้ต้นเดี๋ยวกูสแกนมึงนะเดี๋ยวกูขอสแกนมึง
นี่ไม่มีคนเก็บฟิวไอ้สัตว์
ฟิวเฮ้ย
เฮ้ยผี ไอ้เหี้ยผี
ไอพีมเป็นเหรอ
เอา
ไอ้ผีเป็น
โอ้
เอ้ย โอ้โห
ไอพีเอ็นผี
หัวกูหายไปเลย
ต่อมา
กูบอกแล้วไอ้เตอร์กับไอพีเอ็นผี
ไอ้ดีเป็น
แม่งเอ้ย
ไม่เชื่อกู
แล้วใครกินเลือดมาเรา
แล้วคืออยู่ด้วยกันไง
ก็เลือดตอนตอนกูมาเลือดมันมีสองถุงเว้ยพอมึงเดินตามหลังมาเลือดไม่หายไปหนึ่งอัน
หนึ่งอันนี่คือหายหนึ่งอันนี่คือหายไปทั้งล็อกเลยป่ะตอนกลางคืนมันหายไปถุงหนึ่งนะ
เออมันหายไป
มึงหายไปถุงหนึ่ง
ถุงหนึ่งตอนกลางคืนมันหายอัตโนมัติ
ล่ะ
อยากเป็นผีบ้างวะ
เนี่ยตอนนี้เป็นเลยรู้เลยไอ้ดีเป็นยิงแม่งก่อนเลย
ไอ้โจรห้าร้อยเป็นผี
ไอ้พยาบาลโอป้าเป็น
ก็เฮียแหละ เอ้ยเดี๋ยวมึงก็ดูว่าใครโหลดนานกว่ากัน ไอไอเนยเป็นผีไอเนยไอเนยเป็นผี
มันอ่านว่าเนไม่ใช่เหรอ
อ่านไงเนยวะอ่านไงเนยวะ
อ่านว่าเนไม่ใช่เหรอ
เนย
ตามเมื่อกี้
ไอเนย
ไอ้ต้นเป็นผมทองใช่ป่ะอันนี้เดียวเป็นผมทองเพราะงั้นผมทองเป็นไหม
ตายที่แล้วกูไม่ได้เป็น
เอาเหรอเป็นตัวอะไรอ่ะตามเมื่อกี้
ไม่ตายที่แล้วกูไม่ได้เป็นผี
ไม่เป็นคนธรรมดาไงไอ้ต้นเป็นผมทอง
พีมที
<laughs> อย่าไปเริ่มเลย
โอ้กะโหลกเลย กะโหลกแดงเลย
ไม่ไม่เบื่อเลยวะ
บอกกูมากเลยผี ไอ้พี่ขอได้ปะ
ทำไม ไม่ได้ขอเห็นชีวิตขอ
พี่กินเลือด
ไอ้ต้น
พี่กินเลือด
ได้ไปละ
ไอ้ต้นเฮ้ย โดเรมอน
บาย มันมันทิ้งไงวะ
ทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้
เราทิ้งไม่ได้เหรอเออทำไมทิ้งไม่ได้
เออ ก็มันทิ้งไม่ได้ไง
เอ้ยเตอร์เตอร์เตอร์มึงจะหยิบไหมมึงเอาไหมล่ะเอาไหม อ๋ออ๋อไปไป
เชื่อใจผมได้ตอนนี้ผมไม่ได้เป็นละ
ใช่เหรอ
ก็เฮียแล้ว
จริงแล้วเปล่า
ยิงสิจ้ะ
เฮ้ย
โนเรมอนกับเอ้ยไม่ไม่มีคำว่าโนเรมอนกับโนบิตะเลยเว้ย ไม่มีคำนี้แล้วสำหรับเรา
เราเราไม่เคยโกหกกันไม่ใช่เหรอพี่
ไม่มีคำนี้สำหรับเราเลยเว้ย
กูหาทางอันนี้
หาทางกินเลือดปะ
อ้อง
<laughs> ใช่เปล่า แล้วแล้วมันหายไปไหนอะ
อยู่กับใครเนี่ยอยู่กับไอ้นี่
ไอ้ดีกินเลือดปะทำไมเลือดหายอะ
ไม่กิน มึงจะมาโวยกูทำไมมึงอยากโดนยิงไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครเป็นผมดำ ไอเตอร์
ผมดำ
ไอเตอร์ไอเตอร์เป็นไอเตอร์เป็น
ใช่เหรอ
เลือดหายเลือดหาย
ไหนไหน
เลือดเลือดตัวนี้หายไปไหน
ได้ไหนได้ไหน
เลือดตัวนี้หายไปไหนเลือดตัวนี้หายไปไหน
ยิงไงนะกูยิงไงนะกูยิงไงนะ
แล้วมีสองคนไอเตอร์กับไอลีแต่ไอเตอร์ตัวนี้ต้องสงสัย
ไม่ใช่เหอะไม่ใช่เหอะ
กูยิงไงนะ
แต่ไอลี ไม่ไม่ไอลีเป็นไอลีแม่งวิ่งหนีมา
ไอ้โจรห้าร้อยเป็นแน่เลย
ไอลีอยู่ไหน หาไอลีหาลี
กูอยู่ไหนกูอยู่ไหน
หาลีหาลี หาลีก่อนหาลีก่อน
มึงหาฟิวกันก่อนนะวะ
หาฟิวอยู่ไอ้เหี้ยละ
กำลังวิ่งตามมา
ไอลีเป็นตัวอะไรวะไอลีเป็นราเชล
เฮ้ยผี
ไม่ไม่ไม่ ไอแก่ไม่เป็นเฮ้ยขอขอรู้สาวเออให้ตัวหน้าให้
เหลือสอง เฮ้ยผี
เฮ้ยช่วยกูด้วยพีแก่ไรล่ากู
ผีเหี้ย วิ่งหนีกัน
ลูกสาวใส่ได้
ไม่โดนเลยยิงไม่โดนเลย
แต่ฟิวแล้วแต่ฟิวแล้ว
ยิงไม่โดนเลย เอาโทษโทษผีโทษโทษโทษ ผีตายละ
ใครอยู่ข้างหลัง เฮ้ย
อันนี้ใครเนี่ย
อะไรยิงกูทำไม
ไหนวะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มึงยิงกูนี่
อยู่นี่
ไหนมันอยู่ไหนวะ
นอนอยู่ตรงนี้นอนอยู่ตรงนี้นี่อยู่นี่
ยิงกูทำไมไอ้เหี้ย
เอาไปไหนล่ะ
อยู่ตรงนี้ไงนอนอยู่ตรงนี้
ยิงกูดิ
ได้เหรอ
เอาไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรก็เป็น
กูพูดแล้วก็ไอ้แก่เป็นผีไง
โดนนะโดนไหมนะ
มันหยิบกล้องไปด้วยเมื่อกี้
เฮ้ยใส่ใส่ฟิวก่อนฟิว แค่ใส่กล้องแค่หยิบกล้องมันจะเป็นผีเลยเพื่อน
มันต้องเป็นผีแน่ๆมันเอาทุกอย่างเลย
ไหนวะ
ใช่เหรอ ใส่ฟิวแล้ว
รอเดี๋ยวเดี๋ยวไล่นี่กัน
เฮ้ยต้นขอขอเก็บกล้องได้ปะเฮ้ยขอเก็บเครื่องสแกนได้ปะ
อืม
เครื่องสแกนอยู่ไหนอะ
ล่วงแล้วเนี่ยใช่ป่ะ
ถือ ถือพันไปน่ะ
อ้าวใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นขอก่อนเอาไป
ไม่มีกระสุนแล้วไม่มีกระสุนแล้วฟันมันฟันมันฟันมันเอา มันหนีมันหนีแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งก็แปลงร่างมันเป็นอุลตร้าแมนเลย
ผมผมขอได้ปะผมขอได้ปะผมขอได้ปะ ไอรีอยู่นิ่งๆไอรีอยู่นิ่งๆรีอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
นายเป็นปะเนี่ย
เฮ้ย
โหลครับโหล
สแกนกูดิสแกนดิ
ไอรีไม่เป็น
ไอ้ถุงเลือดหายถุงเลือดหาย
ไอรีไม่ได้เป็น
ชาร์จได้ตัวห้าร้อยเป็น
ก็กูยิงมันเว้ยแล้วมันมันมันยิงกูกลับเลยเว้ยมันมันไล่ล่ากูเลย
เป็นปืนฝั่งนั้นไป เฮ้ย ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น
พีเมากับดักพีเมากับดัก
มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมา
คืออะไรครับอะไรครับ
พีเอากับดัก
ไอ้จะแก่เป็น
ไปกูไปหยิบกูหยิบไฟก่อนใครใครเอาไฟปะ
อะไรอะไรเอ้ายิงทำไม
มาหมดหมดมันหมดมันหมดมันมาหมดมาหมด
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้ สวย
อ่ะไม่เจอวะ
หาไม่เจอต้นน่าสงสัยว่ะเพื่อน
อยู่ไหนมึงอยู่ไหนกันนะ
แต่เราไม่อยากสงสัยนายว่ะเพราะนายคือโนบิเลมอนว่ะ
อ้าว ไอ้เดี๋ยวตีที่อะไรเนี่ย
แต่บางครั้งโนเรมอนก็เป็นคนเลวนะเพื่อน
อ้าวเหี้ยโดเรมอนมีคนเลวแล้วไม่นะ
น่าสแกนในต้นเหรอไม่น่าสแกนในดีอะ
เจอทางออกแล้ว
ใช่ป่ะทางออกจริงเหรอ
นี่ไง วิ่งตามมาเลย
ไม่ไว้ใจโดเรมอนวะ
ต้นเว้นใช่ไหมไอ้เหี้ย
เอ้ยกูยอมรับเลยที่กูเป็น
เออห้ามบอกแล้วกันเออ โอ้เกือบตาย
ครั้งหน้าเราจะไม่บอกแล้วนาย
เออฮาน่าห้ามฮาน่าอย่าบอกอุ้ย
เราเราเราดีกันนะเราสัญญานะ
ดีมีกระสุนป่ะ
ไม่มีว่ะ
กระสุนกระสุนเขียวมีป่ะ
มึงลองเดินหาดูดิ
เจอละ
เนี่ยเราอยู่ใกล้ทางออก
เห็นก็ทางออกไหม จริงๆเราควร
พี่เหยียบไม่หน่อยดิ
เฮ้ยเดี๋ยวขอเก็บไว้หน่อย
มามาดิมาดิมาเอาเข็มดิพี่
ไปอย่าไปอย่าไปอย่า อุ้ยแย่แล้วมืดแล้ว ขอพี่ขอพี่ มองหน้าโลก
เฮ้ยเฮ้ย
ปล่อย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 แม่ง
ไอ้นี่ไอ้นี่
ไอพี่จัดการมัน
ไอ้แกหนู
โดเรมอนไง
อะไรวะ
นี่ไงล่ะ
จบแล้ว
มันคนละชั้นว่ะเพื่อน
ไม่นะมันเข็มมาไม่นะ
มันคนละชั้นกันว่ะ
กูเอาเข็มกูฉีดเองแล้ววะ
<laughs>
ไอ้กูไม่เข็มกูไม่เข็มชุ่มอยู่ในตัวของกูเพียบเลย
เป็นดองของนี่ว่ะ
กูเก็บของมาเทียมเลย กูดูไปดูสองมาได้ด้วย
<laughs> อุ้ยตกใจหมดเลย
กูว่ากูฆ่าไอเนไปแล้วนะทำไมเนยังอยู่
ผิดคนป่ะนะ
แม่กูเอาปืนลูกซองยัดหน้าไอเนไปเลย สองเม็ดล่วงเลย
เรื่องเกมนี้แล้วมันคนละชั้นว่ะเพื่อน
มันแค่มีเข็มเท่านั้นแหละ
เอ๊ะ
ไม่เสียดายที่กลัวเข็มไม่พี
โหดให้โดเรมอนด้วย
เฮ้ยเจอหกแล้ว
อีเนี่ยจริง
อืม
กดเลยนะ
ลีเจนดารี่กดเลย แลเจนเดอรี่ เพิ่งเป็นผีแต่เดียวเองอะไรวะ ดีก็โหลดช้าละเมื่อกี้
ๆไม่ เน็ตกูช้า
เหรอ
เอ๊ะ ว่าโนบิตะเป็นหน้าอย่างลอยเลย
เกี่ยวอะไรวะ ทำไมเต้ยเงียบๆอ่ะ
เฮ้ย เอ้ยมึงได้อ่านชื่อกูป่ะ ชื่อกูชื่ออะไรวะ
ผีเป็น
ฮะชื่อกูชื่ออะไรวะ
แม่งเอ้ย
อ๋อแท็บก่อนละกัน
อยากเป็นผีบ้าง
เฮ้ยมันนึกว่าจะมาแย่งของกู
เฮ้ย
ต้องถ่ายรูป
ตกใจเตอร์มาเลย
เงียบวะ
เอ้ยพีเอาปืนวะพีเอาปืนปะ
เอาเอา
เอามาเอาดิ
อ๋อ
พี่บริบัติ
อืมอืม
นี่อยู่อยู่นี่ก่อน
เจอเด้อเด้อ ฮะ
อืม ไอ้ อ้าวตรงนี้เปิดแล้วนี่หว่า ได้อะไรมาวะเนี่ยได้เข็ม มีเข็มทิศนะ
ไอ้ต้น ต้น
ฮะ
ต้นกูว่าไอ้พีเป็นวะ
เอา
ได้เหรอ
เออ ทำไมมันดูแปลกๆวะ เออมึงเป็นไหมเนี่ยพี
ก็ลองยิงดูอ่ะก็ลองยิงดู
ลองดูไหมล่ะ
เออลองดูไหมล่ะไอ้เฮียพีมึงบริสุทธิ์ใจปะ ไหนมึงอยู่ไหนพี
เอาหาดิ กินกินเลือดอ่ะกินกิน กินแล้วไงกดกดอีแล้วนะกินแล้วนะ
ไหนพี่ยังอยู่นิ่งๆเนี่ยยังอยู่นิ่งๆนี่
เฮ้ย ไอ้กาจะบอกแปลกๆว่ะแม่งวิ่งวนถุงเลือดว่ะ
ไม่
เออกาชาปอง
ไม่ ไม่กระชับปองไม่ได้เป็น
เหรอ
ไหนจับละ
มึงเป็นไงกาชาปองปะเนี่ย
เห็นมันวิ่งวนถุงเลือดนะ
เนี่ยกินเลือดอยู่ดูดเลือดอยู่
เปิดเปิดกล้องปะเนี่ย
เฮ้ยตกใจไหม
ฟิวอยู่ข้างล่างอ่ะ
อยู่ข้างบนอันหนึ่ง
มีข้างล่างอันหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยเตอร์ใส่ฟิวเตอร์อยู่ไหน
ฟิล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 เอ้ยเจอฟิลแล้วเจอฟิลแล้วเจอฟิลแล้ว
เดินไปใส่ฟิว
ไหนวะฟิว
ไอ้นี่อยู่ไหนไอ้นี่เดินไปใส่ฟิว
ฟิลอยู่ไหนวะอ๋ออยู่ไหน
หาที่ไหน
เจอเจอที่ใส่แล้วเว้ย ชึบ
หรือแม่งอมฟิวอีกตายกันหมด
น่าเจอฟิวละ
ใส่แล้วใส่แล้ว
อ่ะเก็บไม่ได้แล้ว
ใส่แล้วใส่แล้วไง
แม่งน่ากลัวสัส
เฮ้ยทางออกอยู่ไหนวะเฮ้ยเนี่ย ไม่ได้อยู่ใกล้กูเลยอ่ะ ปี เรือมานี่
ไอพีมึงเป็นใช่ไหมเนี่ย
ทำไมมันเงียบๆวะตาเนี่ย
แหมไอคนเงียบบ่าวไม่พูด
โล่งอกรอดที
ก็สแกนได้อะก็ก็สแกนได้ก็มาลองดูให้เกียรติเพื่อนสแกนเลย
เชี่ยนึกว่าจะโดนฆ่าไปแล้ว
ได้เหรอ
เอามาเดียวของของพวกกูสแกนได้ไหมล่ะ
เออ เดี๋ยวนะ พวกเลยนะพวกเลยนะ
พวกกูเนี่ยก็ก็พวกกูพวกกูทั้งหมด
พวกไหนนะ พวกไหน
ก็พวกกูทั้งหมดเนี่ย
พวกไหนนะ
ก็พวกทั้งหมดเนี่ยกูว่ามึงเป็นในพี
อ่ะงั้นมาเหยียบเหยียบให้ละมาเหยียบ
มึงไม่ต้องมาเปลี่ยน
ไอ้พี่เอาไป
เออไอ้ใครใครจะเอาใครจะเอาใครจะเอา
เอาสักคนนึงอ่ะไม่รู้อ่ะ
มาเหยียบ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถุงถุงเลือดหายถุงเลือดหายใครกินไปถุงเลือดตัวนี้หาย
ใครจะเอา
จะไปรู้ไหมล่ะ
แป๊บนึง
เออมึงกินป่ะพีมึงสร้างได้เลย
ไม่มีคนหายมีคน
มึงกินเปล่า มึงกินหรือเปล่าแล้วมึงบอกคนอื่นเปล่าพี่
ไม่อ่ะสแกนไอเตอร์สแกน
เออ
มีคน สแกนมีคนกินไปจริงๆ
เปลืองไอ้พีสแกนมึงอะดีสุดละ
อยู่ไหนกันเนี่ย
มีคนกินไปจริงๆ ไอ้ต้น
อะไร
ไอ้ต้น มานี่มานี่อยู่ตรง
กำลังไป
มึงไงไอ้กระชาปองมันไหมเนี่ย
นี้ข้างหลังไปไหนข้างหลัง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 ไง
อยู่ไหน อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนล่ะ
หันหลังมาดิ
มองไม่เห็น อยู่ไหนอ่ะ
หันหลังมา
มึงอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้ต้นหันหลังมาดิแล้วแล้วเรียกอะไร
เออ เยอะเยอะไปเลย
กำลังถามเลยอยู่ไหนกันหรอเอื้อ
ไอพีกูได้ฟิลละ
ต้นเป็นเห็นไหมไอ้ต้นเป็น
กูไม่ได้เป็น
อ้าวไอ้เหี้ยต้นหลอก
โอเคจะฟัง
ไอพีไอต้นเป็นใช่ไหม
ใช่
แสดงว่าไอกระชาปองก็เป็นไงต้น กูสัญญาแล้วมึงคนดี
บ้าเปล่ากูไม่ได้เป็น
กูจริง
จากใจเลยป่ะเฮ้ยกูตกใจหมดเลย
ๆเออใจ
ใครเป็น ใช่เหรอ
จริงดิ
ใช่เหรอ
เอ้ย
ไอ้นี่เป็น
จริงจังเลยวะ
ไอ้นี่ ไอ้ลีเป็น
เซเว่นไอ้เฮียเว่นเป็น
ก็บอกแล้วไอ้ลีเป็น ไม่มีใครฟังเลยไอ้ลีเป็น
ยังไม่
ใครไม่เข็มชุบบ้าใครไม่เข็มชุบบ้า ใครเก็บ ไอ้ลีไงใครมีเข็มชุบบ้า
ก็เหี้ยแล้ว
ไม่สงสัยตั้งแต่ไอ้พวกนั่นแหละพวกไหนวะถามจริงพวกไหน
ก็พวกเราก็พวกเราก็เป็นคนดีกันหมด
พวกเรามีสามคน
มึงยิงกูทำไมเนี่ยผี
ไอ้ลีเป็น
ไอ้ผีมึงยิงกูทำไม
นี่ผีมันยิงมั่ว
ไอเตอร์
เดี๋ยวก็แพ้หรอก
ไป
ไอเตอร์ ไอเตอร์ยิงลีไอเตอร์ยิงลีขอร้อง
เหรอ
ครั้งเดียวในชีวิตยิงแม่ง หมดแล้วเหรอ
ขอบใจมากขอบใจมาก
ไอไอลียังไม่ตายไอลียังไม่ตาย
กูไอพีเป็น
พวกผีเป็น
เนี่ยกูใส่ฟิลแล้วกูจะใส่ฟิลให้มึงทำไมแล้ว
ขอร้องยิงแม่งขอร้องขอร้องยิงแม่งคนหนึ่ง อะไรใครเป็นผี
ใส่ฟิลกันใส่ฟิลกัน
ตายแล้วไง เออก็บอกให้ยิงลีโอวิ่งหนีกันหมด มันยังไม่ตาย มันเป็นเตอร์ยู ไอ้เตอร์เบียดไม่ใช่ไอ้เตอร์เบียด
กาชาปองมันเป็นเห็นว่ามันฆ่ากูแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย แม่ง
ไอ้ไม่บอกเลียวไอ้เตอร์ไม่บอกเลียวไอ้เตอร์ไม่บอกเลียว
เฮ้อไอ้กาชาปองอะเป็น
เลียวหยุดตอแหลขอร้อง
เออแม่ง กูบอกแล้วไอ้กาชาปองเป็น
จบเกม เตอร์เออตอแหลหมดแล้ว
ต้นมาโหวตมาโหวตมาโหวตเชื่อกูไอ้กาชาปองเป็น เชื่อกูเชื่อ
ก็บอกแล้วว่ามันเป็นไงเตอร์
ถ้าถ้ากูเป็นแล้วกูจะให้มึงหยิบปืนทำไมวะพีให้มึงลองคิดดูดิ
ช่วยกู
ยิงไอ้ยิงไอ้เตอร์ยิงยิงรีคอน ยังไม่ใส่ยังไม่ใส่ฟิวเลย
เอ้า กูตายโซนอีกแล้ว
ไม่ผีชนะ ปวดหัวแม่งเอ้ย ไอ้ต้นกับลีไง
ไอ้
ก็ดูดิแต่เขาจบเกมมีบอกอยู่
ไม่ให้ปวดหัวว่ะ
เอ้ยชนะชนะตอนแหลชนะครั้งแรกว่ะ
easy ว่ะ
แม่งพิรุธออกหมดทุกคนเลย
มามามา
พิรุธแม่งออกทุกคนเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้จะใส่ฟิวมึงทำไมพี่
ตั้งแต่ไอดี ตั้งแต่ไอดีออกพวกแล้วพวกไหนวะถามจริง
ก็พวกเราไงพวกเราพวกกูเป็นคนดีไง
เหนื่อยก็ได้
มึงอะมึงอะคนคนไม่ดี
แป๊บนึงขอไอ้นี่ก่อน
อืมเนาะ เออต้องเอาจริงหน่อยแล้วว่ะ
รู้รู้สึกว่าอยากเป็นผีว่ะ เป็นผีไม่สนุกนะเว้ย
ตะโกนคอตะโกนคอแทบแตกไอ้ดีไอ้ต้นเป็ด
ไอพี่ไอพี่เป็น
ตอนตอนแรกกูก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ต้นเป็นอะตอนตอนกูได้ดูชื่อไอ้เหี้ย
เออก็
มึงไม่ดูชื่อหรอมึงมีชื่อบอกอยู่ถ้ามึงเป็นผีอ่ะ
ตอนตอนแรกตอนแรกกูจะบอกว่ากูตอนแรกกูจะบอกว่าไอ้กาชาปองเป็นแบบกาชาปองเป็นไปเลย
เป็นไอ้แก่ด้วยไอ้แก่เป็นผีแล้วล่ะ
มึงอะพีโดบิตาไอ้แก
เหี้ยตายแล้วมันเป็นไอ้แก่พี่
อืม แก่เป็นผีไง
มันเป็นว่าตอน ยังไม่เข้าเกมเหรอ
แก่เตอร์มันเบาๆว่ะ
เฮ้ย
ไอพีผี
ผีผีไอ้เหี้ย
ไอ้ดีไอ้ต้นเป็นผี
รู้ได้ไงอ่ะ
เอ้ยมีใครเอา
ก็เห็นชื่ออยู่ไอ้ดีไอ้ต้นเป็นผี
มีใครเอากล้องมา
อ้าอ้าว ไอ้นี่มันเห็นชื่อเว้ยแสดงว่ามันต้องเป็นแน่ๆเลย
ก็เป็นด้วยกันไม่กลัวอะไรวะ
เออตัวอะไรวะ ระเบิด
เชฟพีเอ็มผี
หลักการเป็นหลักการเป็นผีเว้ยอยากชนะ มึงต้องแบบโดของให้ได้
เอาเปล่าใครเอาใครเอาใครเอานี้ เอาเอาไปแล้วเหรอ มามากูยังให้มา
ลูกซองเหรอ
ขอดิขอลูกซองขอลูกซองมึงเชื่อใจกูสักครั้งหนึ่ง
เออ เฮ้ยอย่าให้ต้นเลย
เฮ้ยให้เตอร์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 
ไม่ไม่เชื่อใจ เออได้ปะ ไอ้เต้เป็นผีปะเนี่ยไอ้ลีไอ้ลีกับไอ้เต้เป็นผีเปล่า
ให้เตอร์ ก็เฮียแล้วไอ้สัส
แหมจริงป่ะ
จริงไอ้เหี้ย
จ้าจ้า มึงบ้าแถตรงใจ
อาจารย์จริงอาจารย์
อุ้ยใครวะตกใจหมดเลย
แน่ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่
อ้าว กี่คนละตัวแบบ
วิธีแห่งการสะกดรอยตามเลย
อ๋อใครยิงใครยิง
ได้กระสุนแล้วเว้ย เอ้ากูหลุด
หัวเหลืองยิง เอาไอ้เตอร์หัวเหลืองยิงมาหมดดิมาหมดไอ้หัวเหลืองยิง หัวเหลืองมันยิงไอ้เตอร์เมื่อกี้
อะไรอะไร
หัวเหลืองมันยิงไอ้เตอร์ยิง
ไอพีกูหลุด ไอพีหลุด
ใช่เหรอทำใจว่ะเพื่อน
เออ
ทำใจว่ะ
โอ้โหเอ้ย
ไม่มีกระสุนเลยเหรอ
กำลังจะรู้เลยว่าใครเป็นที่
ก็มึงไง
เมื่อกี้เมื่อกี้ใครใครใครแดกเลือดไปไม่รู้เลือดหายไปซองนึง
ทำไม หรอ ไม่ตอนคืนมันหายอยู่แล้ว
เออ เหรอ
เอ้าเอ้าใครยิงอ่ะ
เอาใครยิงอ่ะ
ลาเชลเหรอลาเชลเป็นป่ะ
เฮ้ย
มันยิงมั่วมันยิงตั้งแต่มันยิงไอเตอร์ตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
มันยิงกูด้วย
หมดหมดไหมหมดมันไหม
กดเด็ก
โอ้แล้วของหายหมดเลยโอ้ กระสุนที่ฟาร์มมา
กดแล้วขอหาหมดเลยอ่ะ
หมดมาก่อนเลยไหมลาเชลอะหาผมเลยดิ
เจอละ
ที่ไหน
มึงไง
ผมไปดิ
อืม ลายเขียวผมเหลืองใช่ป่ะ
เออ
กลางคืนบวชไม่ได้ เดี๋ยวข้ามไปละ แต่เปลี่ยนละ ไปพีอ่ะ
ใช่เหรอเออ
ไปพีเสื้อลาย เฮ้ยจะเฮ้ยตกใจหมด
สรุปเวลาเชลเป็นผีหนึ่งใช่ป่ะ เขามายิงมั่วเมื่อกี้
เอ้า
แล้ว Leo จอยกลับเข้าเกมได้ป่ะ
ไม่ได้ว่ะ
เรียบร้อยทำใจว่ะ เฮ้ยมันยิงกูใครยิงกู
ไหนเอ้ยไอ้เป็นใครยิงอะไร
มันมีคนยิงกู ไอ้เหี้ยมันยิงกูตาย
ไอเด็กแว้นเป็น
เด็กแว้นมันยิงกู
ไอ้เราขึ้นมา หมดมันหมดมันหมดมันมาหมดดิ เฮ้ยมาบวกกันหน่อยดิอยู่ไหนกันน่ะ
เจอยาละ
มาบวกดิใครเอ้ยมาช่วยกันบวกหน่อยอีกบวกเดียวเอง
เพื่อขอ ครบแล้ว
ไอ้เตอร์อยู่ไหนอ่ะเตอร์ อยู่ไหน ไปบวชไอ้ไอ้เด็กแว้นดิ มันยิงไอ้เตอร์ นั่นไง ไอ้ต้นเดี๋ยวช่วยกันไอ้ต้นมามาบวชดิมาบวชดิ
อยู่ไหนอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงบันไดตรงบันไดตรงบันได
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปไม่ทันว่ะ อันนั้นอ่ะ
ยิงมันยิงมันเอามันเกิดแล้วเอามันเกิดแล้ว
ไอพี ไอพีวิ่งวิ่งมาคนไหนได้ปะ
ขอให้สแกนขอให้สแกนเถอะ เออ ขอ อ่ะได้บริสุทธิ์อ่ะ
กูใส่ฟิวแล้วนะ
สแกนในเด็กแว้นนะสแกนเด็กแว้นนะสแกนในเด็กแว้นนะ เดี๋ยวเด็กแว้นกับลายเคียวไงที่มาสงสัยมันยิงมั่ว
สวัสดี
ฟิวอยู่ตรงไหนวะหาฟิวก่อน
ใส่ฟิวไปแล้ว
มีอีกอันนึงป่ะ มันประตูประตูยังไม่เปิดอ่ะ
นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่ห้องตรงข้ามอ่ะ
ไหน ทำอะไรตรงนี้ไป
หืม เมื่อกี้มันได้ยินเสียงกินเลือด
ใช่เหรอใครยิง
เสียงออกมาจากไมค์พีอ่ะ
ไม่คุยกับน้อง
ใช่หรือเปล่าเสียงดังอึกเลยนะเมื่อกี้
เอ้ามันอยู่ใกล้
เสียงดังอึกเลยนะเมื่อกี้
ๆนี่ใครไว้ตอนอ่ะ
เออกูเอง แปดครับ
เฮ้ยมาจะได้ป่ะโดเรมอนกับโนบิตะมึงเคยโกหกกัน
คำนี้คิดอะไรนะกูว่ามันโกหกกูแน่เลยวะ
เป็นต้นมึงเป็น
ฮะ
มึงเป็นแน่ๆเลยทำไมมึงโบ้ยพีจังวะ
อ่ะฮะ
มึงเป็นปะเนี่ยต้น
อ่ะก็ดูหน้าจอกูสิ
มันมันหลุดเกม
This will be safe with me.
โอ๊ย ไปเตอร์เนี่ย นึกว่าลาเชียว ไปเลยครับตุ๊กปี้ ตามอยู่
เฮ้ยคนอ่ะ
อ่ะถ้ากูถ้ากูไป
เฮ้ย ทำไมไม่ตามอ่ะไปไหนบ้าง
ทำไมกูตามไม่ได้เตอร์ทำไมไม่ให้กูตามมึงอ่ะ
เออ
อันนั้นนะอันนั้นนั้นนั้นนะกูไปแล้วกูวิ่งไปเหี้ย
แล้วเมื่อกี้ไม่แล้วเมื่อกี้แล้วหนึ่งแล้วเมื่อกี้เป็นการขอเก็บเครื่องสแกนด้วยนะเป็นเปล่า
ไม่
เอ้า
เมื่อกี้เตอร์มันจะไปนี่
ไปไหน
มันจะไปกินเลือดไปแต่กูวิ่งมาพอดี
I'm scanning for infection.
แหมถ้ามีถ้ามีการบอกว่า
เออไว้ รู้กูรู้มันจะแดกที่หลังใช่ไหม กระสุน
แต่ต้นระวังนะ
นะเสียงเลือดอีกไอ้เหี้ย มาจากไมค์พี่
เอ้า คือฟังดีกันไปก็บ่นโทษเหรอวะ
ไม่คือเสียงเสียงมันมันจะมีเสียงออกมาจากเครื่องมึงเลย ไอ้เหี้ยผีผีเป็นร่างแล้วผีเป็นร่างแล้ว
ไม่กูกินน้ำอยู่
รวมกับผีไอ้สัตว์ผีวิ่งตามกูมานะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยผีเป็น
ใช่แต่พีหลอกดาว
กูบอกแล้วได้ยินเสียงมาจากเครื่องพีเลย
เอ้าไอพีมึงหลอกดาวอ่ะไอ้เหี้ยมึงทำเป็น
เตอร์ชุบปูเตอร์ชุบปูเตอร์ จุดได้ปะ กดอีป่ะกดอีได้ป่ะ มันก็ตายแล้วเนี่ย เออวิ่งวิ่งออกวิ่งออกเร็ว น่ะไอ้เหี้ยพี ใช่เลย
ก็ออกไม่ทันไง
เวลาหมดกัน
ตัวเดียวเนี่ยไม่มีคนหลุด
คือมึงเชื่อกูเว้ยถ้ากูได้ยินเสียงกินเลือดอะคือมาจากไมค์ไอพีล้วนๆเลยอะ
รักเลย